เรามาดูกันว่าที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง วิทยาเขตชุมพร เขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า พระจอมเกล้าลาดกระบังชุมพร เขาเปิดสอนหลักสูตรอะไรกันบ้าง หลักสูตรวิศวกรรมบัณฑิต วิศวกรรมเครื่องกล มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีทักษะ คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา สู้งาน และสามารถสร้างสรรค์งานทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลสมัยใหม่ วิศวกรรมเครื่องกลเฉพาะด้าน หลักสูตรวิศวกรรมบัณฑิต วิศวกรรมไฟฟ้า ผลิตวิศวกรไฟฟ้าที่มีความรู้ความสามารถและทักษะทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ มีวินัย มีคุณธรรมและจริยธรรม และมนุษยสัมพันธ์อันดี สามารถปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐและเอกชนได้ มีศักยภาพแข่งขันในตลาดวิชาชีพวิศวกรรมไฟฟ้าในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้ พร้อมทั้งมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าทางทะเล วิศวกรรมภัยพิบัติ และการบริหารจัดการด้านพลังงาน ประกอบด้วย 3 แขนงวิชา แขนงวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสาร แขนงวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และแขนงวิชาวิศวกรรมไฟฟ้ากำลัง หลักสูตรวิศวกรรมบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีทักษะทางด้านวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ เน้นการเรียนรู้และการปฏิบัติร่วมกับภาคอุตสาหกรรม เพื่อการบูรณาการองค์ความรู้สำหรับสร้างนวัตกรรม และเป็นรากฐานของการพัฒนาภูมิภาคและประเทศชาติ หลักสูตรวิศวกรรมบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ มุ่งเน้นการเรียนรู้และปฏิบัติจริง ด้วยการนำความรู้ทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ไปใช้ในการสร้างนวัตกรรม เพื่อเชื่อมโยงฮาร์ดแวร์ ฐานข้อมูล โครงข่ายคอมพิวเตอร์ และนำปัญญาประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับวิถีดำเนินชีวิต และรองรับการขยายเมืองเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และการท่องเที่ยว หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการผลิตพืช ให้การศึกษาและผลิตบัณฑิตที่เน้นคิด และมีทักษะการปฏิบัติ การเป็นผู้ประกอบการด้านการเกษตร เพื่อสามารถนำไปพัฒนารูปแบบของการผลิตพืช ที่ตอบสนองด้านความต้องการด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม สู่ความยั่งยืนของภูมิภาค หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสัตวศาสตร์ แขนงวิชาการผลิตและธุรกิจปศุสัตว์ ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจในด้านการผลิต การบริหารจัดการ ระบบธุรกิจและจรรยาบรรณ หรือกฎเกณฑ์วิชาชีพด้านปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยง เพื่อการผลิตสัตว์และพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่ปลอดภัย ตลอดจนพัฒนาไปสู่เป็นผู้ประกอบการอย่างมืออาชีพ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์การประมงและทรัพยากรทางน้ำ มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์การประมงและทรัพยากรทางน้ำ มีความเป็นเลิศและเป็นผู้นำต้นๆของประเทศ ด้านการปฏิบัติที่ครอบคลุมครบทั้ง3ด้าน ด้านน้ำจืด ด้านน้ำกร่อย และด้านน้ำเค็ม และมีความสามารถในการทำการประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สามารถสร้างนวัตกรรมเพื่อการผลิตสัตว์น้ำและพืชน้ำอย่างยั่งยืน เป็นคนดี คนเก่ง ใฝ่รู้ สู้งาน และมีคุณธรรมจริยธรรม สอดคล้องกับความต้องการกำลังพลเพื่อพัฒนาประเทศชาติ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมอาหารและการจัดการ ผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถในการใช้องค์ความรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีในการสร้าง และพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร และสามารถประกอบธุรกิจทางด้านอาหาร หรืองานที่เกี่ยวข้องได้อย่างยั่งยืน หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ ถ่ายทอดความรู้และผลิตบัณฑิตที่เป็นนักบริหาร และผู้ประกอบการที่มีทักษะความรู้และการตัดสินใจอย่างมีระบบ เข้าสู่โลกธุรกิจที่มีศักยภาพในทุกด้าน ทั้งการสร้างธุรกิจใหม่ ขยายธุรกิจที่เปี่ยมด้วยจริยธรรม จรรยาบรรณ และความรับผิดชอบต่อสังคม มาร่วมสานฝัน ตอบสนองทุกจินตนาการ เพื่อโลกแห่งอนาคตไปกับทุกหลักสูตรที่พระจอมเกล้าลาดกระบังชุมพร